ฮัลโหล มาแล้วมาแล้วรอทั้งวันเลยนะจ๊ะ มันบอกว่าที่อยู่ผิด ผิดได้ไง เอานะ อารมณ์ดีละ ทาดา มาดูกันนะคะ ข้างในมีอะไร ไม่ไม่คิดนะว่าเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้กับ Delivery เลยอะคิดว่าเขาจะใส่แบบเขาเรียกอะไรแพ็คแพ็คแพ็คอะไรอย่างเงี้ย แต่เขามาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจากหลุยส์วิตตองนะคะ ของแท้นะคะ มาดามไม่ เอฟ ของปลอมนะคะ ของแท้ค่ะ ของแท้เท่านั้น มีถุงให้แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ มีถุงมาให้สองใบคุ้มเลยอะ ใบอะไรก็ไม่รู้ หรือต้อง Return Exchange อันนี้คือซื้อออนไลน์นะคะทุกคนพอดีว่า เข้าไปเช็คแล้วมัน available ก็เลยลองสั่งดูครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่สั่งของออนไลน์ แล้วเราก็รู้แล้วว่าสั่งยังไง แล้วเราก็ จะสั่งอีก จนกว่าเมีย สิตาย เมื่อไหร่เมียจะตาย ทาดา ชอบชอบแกะกล่อง กล่องเล็กๆ มันคืออะไรนะ ทาดา ตุ้มหูนั่นเอง <laughs> ว่าจะไม่โดนแล้วนะคู่นี้ ตอนแรกเกดซื้อเป็นทองนะคะ ทองสองสลึง แต่ว่ามันเล็กมากแม่เอ้ย ใส่แล้วไม่เห็นอะไรเลยอะ ก็เลย ก็เลยจะต้องเสร็จคู่นี้นะคะ ตอนแรกว่าจะไปเอาทองสองบาท สุดท้าย สุดท้ายก็เลยมาเสร็จหลุยดีกว่า ใหญ่มากแม่ เลิศจริงๆเลยอะทุกคน สิบอกอันใด สิเอา น้องน้อง ต้องเป็นเมีย บ่ทัน นะ รู้อยู่ไหนวะเนี่ย ซื่อๆดอก โอ้โห เราจะยังไม่แกะนะคะ เพราะว่า เผื่อว่าเรา จะเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คงไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าชอบแล้ว อันแรกที่ซื้อมามันค่อนข้างเล็ก แต่อันนี้ เฮ้ย เปิดไงเนี่ย ข้างนี้เปิดไงวะ นี่แหละที่รอทั้งวันทุกคน เพราะว่าสั่งไปแล้วแล้วก็จ่ายค่า delivery extra นะคะ ยี่สิบห้า ดอลเพื่อที่จะให้มันมาถึงเร็วขึ้นนะคะ กล่องอื่นที่สั่งไปยังไม่ถึงนะคะ แต่กล่องเนี้ยอุตส่าห์จ่าย extra ก็ควรจะถึงเร็วเนาะ ได้ต้องได้โทรไป complain ข้างนี้ปิดยากว่ะ ปิดไงวะ มองไม่เห็นอะเออ เข้าแล้ว โอ้ย ลืม แล้วว่าเราจะไม่แกะไง ก็เลยเป็นแบบนี้เหน็บไว้ก่อน เหน็บ <laughs> เหน็บไม่ได้ ถือคุณพระคุณเจ้า เขาถอดได้นะคะทุกคน โง่จริงๆเลย ไม่ได้โง่นะ แค่ฉลาดนิดเดียว ฉลาดน้อย ใครมาตัดหญ้าตอนนี้เนี่ย โอ้ย ข้างนี้ใส่ยากว่ะ อะไรอ่ะ มันก็แป๊กลงไปแม่แม่แค่นั้นเอง แป๊กลงไปแค่นั้นเอง ต้องหอมแก้มกันแล้วบ่ต้องดูแลกันปานนี้บ่ไหนลองดิทำไมข้างนี้ใส่ไม่ได้วะอะไรวะ ข้างนี้คือใส่ยากแท้เออเนาะเดี๋ยวนะอย่างวะมันไม่ลงล็อกอะ <laughs> มันลงหรือยังมันยังไม่ลง มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ <laughs> สงสัยจะใส่ได้ข้างเดียวมั้งเนี่ยมันมาตัดหญ้าอะไรตอนนี้วะรำคาญยังใส่ไม่ได้นะคะ
กำแพงนะครับ ตอนนี้สองคู่ที่ผ่านมาผิดทั้งคู่เลย แล้วคุณจะช่วยเขาหรือจะแกล้งเขา ก็ต้องช่วยเขาแหละครับ ช่วยแหละครับ
โอ้ my god อะไรเนี่ย
เออช่างมันตรงเนี้ยเราเป็นทีมเนาะเราต้องไปด้วยกันแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทศพลอยู่เลย ทศพลทีมพระพานชัวร์
มันก็ไปอย่างนั้นนะ แล้วทำไมมันล็อกไม่ได้อะ
ผมบอกใบ้พี่ตู่ก่อนแล้วกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามันจะมี
คนที่จะมา
ไม่ มันก็ใส่อย่างนั้นแหละ แล้วมันก็ล็อกลงไปใช่ปะ
สูงได้พ่อ
มันไม่ล็อกว่ะ
และสวย
อ๋อโอเค
สวยได้แม่
เก็ตละ
บอกใบ้ง่ายๆคือพ่อและแม่หล่อสวยหมด โอ้โห เฮ้ย หลังหลัง โคตรเนียนอ่ะ เนียนจริง ผิวขาวใสไร้ริ้วรอย เกรซการเกล้า เกรซการเกล้าอ้าว
เดี๋ยว ใส่ยากว่ะทุกคน ถึงว่าคุณนายต้อยหูแดง <laughs> โอ้
เสน่ห์หน้าปั๊บ ไม่หุบ
อะไรเนี่ย
จะยิ้มตลอด
อ่า ได้แล้ว
เชื่อปราง
<laughs> ถึงว่าพี่สาวนี่หูแดงเลยนึกว่ามันหนัก <laughs> เข้าใจแล้ว มันกดไม่ลงนี่เอง
เข้าวงการตั้งแต่เด็กครับ
ทองเต็มตัวเลยเนี่ย มาปล้นได้นะคะ โอ้ยไม่ต้องมาหรอก
ก็ได้
<laughs> มีแต่หอยก็รอยยิ้มให้
อัจฉริยาอังกฤษ
ยาย่าหญิง
ยาย่าหญิงนี่น่าสนใจ อันนี้เป็นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าละเข้าละ ป๊อกโอเค ใช้เวลาไปนานมากในการใส่ตุ้มหู โอ้โห เลิศค่ะคุณ เห็นไหมทุกคนใหญ่มากเลยอะสะใจมากเลยอะ โอ้ยตอนนี้ในเว็บไซต์มัน available นะคะ ทุกคนไปสั่งได้เลยเก้าร้อยหกสิบดอล
บอกใบ้จาก
สวยเนาะ
เพลงที่จะใช้ร้อง featuring กับนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสาม
ตื้อ ตื้อโอเค แค่นี้นะคะ
Like I'm Gonna Lose You ครับ
เดี๋ยว รูปตามมา
ครับผม เป็นของคุณ
เลิศเนาะ
เทรนเนอร์
เลิศมากเลยอ่ะ
นะครับ
อันนี้เราก็แบบว่า
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับเชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็แบบ ไปนะคะ มาดามหลุยนะคะ กับกระเป๋ากับตุ้มหู เยอะ <laughs> เยอะ เยอะ เริ่มเยอะ ตอนนี้กระเป๋าก็อยู่บนหิ้งนะคะ สูงกว่าที่นอนอีก โอเค หูมันใหญ่มากอะทุกคนไหนลองเทียบกับ Chanel ดิ เอ้า อะไรอีก อะไรอีกจ๊ะแม่
The reasons to get your favourites to your place. Let McDelivery do dinner.
Chanel เล็กไปเลย ดู Chanel เล็กไปเลย ตัวนี้วงใหญ่มาก แต่ก็เด่นคนละแบบอะทุกคนเนาะ เออ อันนี้ดีอะเพราะว่าคู่แรกของเก๋อะสองสลึงอะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ คู่นี้เลิศมากแล้วปล่อยผมนะ แล้วก็เซ็กซี่ค่ะแม่ เลิศค่ะแม่ บ๊ายบาย